อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บหลายโอ้ย
คุณหานะ
ครับผมเองไงเฮ้ยรู้ได้ไงอะ
จะไม่รู้ได้ไงคะว่าคุณฐานะถอดหนวดถอดหมวกถอดแว่นตาออกแล้วนี่คะ โอ้ยอย่างนี้คุณฐานะก็รู้สิคะ ว่าหนูคิดอะไรกันอยู่อะ
คุณจะมาจับบิดพวกเราใช่ไหม
เฮ้ยคือ เปล่านะครับคือ ผมอยากเป็นเพื่อนพวกคุณนะครับ
นี่สนุกมากเนี่ยเที่ยวมาหลอกคนอื่นเขาอะ ว่างมากใช่ไหม ไม่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยว คุณเครมช่วยอีเมลรายงานการประชุมไปให้คุณพ่อผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องถึงอีเมลแล้วค่ะอีเคลมก็ได้ค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ
ดีครับดีกว่าล้อรถยนต์นะครับ
คุณฐานะนี่น่าจะอยู่คณะชวนชื่นนะคะ พอดีว่าวันนี้เคลมไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมานะคะ
ครับ
เคลมก็เลยว่าจะยืมมือคุณฐานะ ช่วย กด กด แล้วก็ กดหน่อยอะค่ะ <laughs> พอดีได้ข่าวมาว่าคุณฐานะเนี่ยอยากสนิทกับพนักงานใช่ไหมคะ เคลมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทานข้าวกันสักมื้อ เพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์ให้ แนบ สนิท เข้าไปอีกไงล่ะคะ เอาไหมคะ ทานข้าวสักมื้อจะได้สานสัมพันธ์ให้แนบแน่นยิ่งขึ้น นะคะ
กินอะไรมาผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่หรอกค่ะ อยากกินแถวนี้ค่ะ
เฮ้ยไม่สาบ
ตายแล้วแมลงสาบโอ้โหตัวมันเล่อเลย มาทำไม
หล่อน ตีฉันทำไมยะ ถ้าแมงสาบตัวใหญ่ขนาดเนี้ยนะหล่อนน่ะก็ต้องเป็นพยาธิที่ไชตามง่ามเท้าไง
ใช้วาจาที่น่ารังเกียจมาก
ทำไม
ปากดีนะ
ใช่ละสิ
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ย ทำอะไรอีกอะฮะอีพระเจ้าเส้นได้
โอ้โห กล้าว่าฉันเนาะนี่มันเรื่องของผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่เกี่ยว
ผู้หญิงบ้าอะไรยืนเยี่ยว ออกไป
จำไว้นะบอกไว้ก่อน จะเจอคนใช้อยู่ส่วนคนใช้
มา กัดกันแน่ทุกวัน มีเรื่องอะไรกันล่ะครับคุณเคมครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
งั้นไม่มีอะไรผมปิดประตูเลยนะครับครับผม นี่ก็อยู่กันสองคนแล้วนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ
ไอ้ดูบุญถินไอ้ลามก
สรรหาสิ่งดีๆให้ดันไม่เอา ที่ลึกคนแถวนี้ ความสุขล้วนๆก็ไม่เอา
เอาเชิญเชิญ แต่ผมว่าอย่าชนบ่อยนะขี้เกียจเรียกประกัน ครับคุณอิทธิพลครับ เชิญครับดื่มด้วยกันนิดนึงครับ
โอ้ยบักวะ ยี่ห้อนี้ผมกินไม่ได้แล้วครับตาแล้วไม่ไหว
โอ้นี่ของไทยนะครับไทยทำครับ
โอ้ระดับผมนี่มันต้องฟังเพลงแจ๊สหรือเพลงคลาสสิกบรรยากาศหรูๆเป็นล็อบบี้โรงแรมอะไรอย่างนั้น
โอ้
ถ้าคุณจะชวนผมกินคุณพาผมไปนั่งอย่างนั้นดีกว่า โอ้กินอย่างนี้มันไร้รสนิยมนะ วันหลังก็ชวนใครดูหนังหน้ากันด้วย
ครับครับ
อย่างนี้นี่คุณว่าผมไร้รสนิยมครับ
ก็ใช่ไงเฮ้ย คุณฐานะเฮ้ยคุณฐานุเฮ้ยคุณฐานะเฮ้ยคุณฐานะเฮ้ยจะให้ทำไมล่ะถูกแล้วเฮ้ยเหมือนหม่ำออนสเตจเลย คุณฐานะฟังผิดเลยเหรอครับเมื่อกี้ที่ผมพูดนะคุณอาจจะเมาอยู่หรือเปล่า <laughs> คือผมบอกว่าของไทยเนี่ยดีที่สุดครับแล้วประหยัดเงินกินของนอกแพง แล้วก็อาหารอย่างนี้เนี่ยอาหารพื้นบ้านควรอนุรักษ์นิยมไว้ครับคุณ
ชงเนี่ยชง
เอ้ย แต่ละ
หมดแล้วผมฐานะ
เรามีเรื่องเดือดร้อนนะเพื่อน
เดือดร้อนปุ๊บเรียกเพื่อนเลยวะ
ขอยืมตังค์ 3,000 เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มากันตั้งหลายคนเนี่ยมายืมคนเดียว น่าเกลียดเลย
น่าเกลียดยังไงก็ยืมก่อนนะ
ยืมด้วยนะ
ยืม 3,000
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงกันเลยได้ทุกคนได้ทุกคนเนี่ย แน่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 
ผมมีเท่าไหร่
ผมมี 8,000 อ่ะแจกจ่ายกันเองเลย
คนละ 2,000
จากการ
ของผมก็ 2,000 แหมดียืมตังค์นะฟื้นเลยพวกมึงเลย
เอา ไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย กลับบ้านเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ถึงบ้านแล้ววะเนี่ย เปิดประตูให้ผมหน่อยพ่อ
มืดก็มืด
เอ้า คุณฐานะ
พ่อครับพ่อเปิดประตูให้ผมหน่อย พ่อครับ
คุณฐานะคะ คุณฐานะคะ นี่มันเสาไฟนะคะไม่ใช่บ้าน
เสาไฟที่ไหนเนี่ยนี่ดูชั้นสองพ่อผมยังเปิดไฟอยู่เลย
โอ๊ย ไม่ใช่พ่อ
ครับ
เดี๋ยวค่ะไม่ใช่พ่อคุณค่ะนั่นมันอีก้องค่ะ ไม่ใช่พ่อคุณค่ะ
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
อ้าวอ้าว
เอาบ่วงมาคล้องได้ปะ
ว่าจะได้เตะปากคนเมาตัวเนี่ย โอ้ยระบาดนี้จะได้ระบาด
พ่อครับพ่อ ครับเปิดตัวให้ผมหน่อยครับ
ยังวะ ว่าจะได้แล้วบางอย่าง
โอ้โห มาเป็น
สะอึกได้แต่ไม่ได้หัก
เออ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น ลุกค่ะลุกค่ะลุกลุก
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มือคุณ หอมจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ